สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะยินดีต้อนรับทุกท่านบ่ว่าจะอยู่ในประเทศต่างประเทศเนาะบ่าวลีก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเฮาอีกคือเก่าคือเดิมเนาะก็มาพบพ้อกันในมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องอยู่ที่บ้านมกกระจอกเมืองปากทาแขวงบ่อแก้วคือเก่าคือเดิมเช่นเก่าเช่นเคยเนาะอ่าในคลิปนี้เฮาก็จะเข้าไปต่อไฟให้กับทางเอื้อยชัวเนาะพอดีเฮาได้มาแล้วนะเฮาก็จะต่อไฟให้เพิ่นให้มันสำเร็จเลยเนาะ อ่าย้านว่าฝนจะตกเฮามาบ่ค่อยสะดวกหั้นนะช่วงนี้เฮาก็ได้มาแล้วเฮาก็จะเฮ็ดให้เพิ่นเลยเนาะให้มันแล้วซะเนาะก็ถ้าหากว่าโอกาสหน้าโอกาสในถ้าหากว่าฝนบ่ตกเฮาจึงจะได้เข้ามาเยี่ยมยามตื่มเนาะก็มันค่อนข้างที่จะยุ่งยากพ่อแม่พี่น้องบ่มีไฟไต้เนาะบ่มีไฟมีฟืนก็ตอนค่ำตอนคืนก็โอ้โธ่มืดเนาะกินข้าวกินน้ำหั้นนะบ่ค่อยสะดวกสบายเนาะโอเคเดี๋ยวเฮาเข้าไปอ่าเรือนของเพิ่นเลยเนาะ แหมพ่อแม่พี่น้องวิวธรรมชาติมาครั้งใดก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นได้ชมนำกันเนาะคือเก่าคือเดิมเลยนะเรือนของเอื้อยชัวก็อยู่นี่เนาะเบิ่งวิวทิวทัศน์ธรรมชาติโอ้โธ่ความสูงเนาะภูตัวนี้เบิ่งอ่าเบิ่งก้อนเมฆจนว่าบังเนาะยังบ่เฮาบ่เห็นสุดเด้ความจริงมันยังขึ้นส่ำนี้เนาะโอเคเนาะเดี๋ยวเฮาย่างเข้าไปหาเพิ่นแล้วก็ไปต่อไฟให้เพิ่นเนาะ อึบอึบโอ้โธ่เนาะทางกับเฮือนเพิ่นสบายดีเอ้ยชัว
สวัสดี
โดยโดย <laughs> อ่าเถอะเอ้ยชัวเบิ่งอะนะอันเอาสายไฟแม่เฮาต่อให้ไปแม่นงโทรมาติสวัสดีครับแม่
จ้าสวัสดีจ้าอ๋อมาเหรอมาทำรายการเหรอ
ครับแม่พอดีเอาเอาเอาของมาให้เอื้อชัวเขาครับ
อ๋อโอเคโอเค
ครับ
โอเคไม่กวนเดี๋ยวค่อยคุยกันโอเคบอกน้องหลังไมค์เด้อ
ครับแม่
โอ้คือบทซื้อหมวกคือบทซื้อหมวกให้นางทัวร์จักใบนะ
<laughs> ยังบ่ได้ซื้อครับ <laughs> พอฝนตกแน่
เหรอ เหรอ
อ่าบ่ได้เข้าไปเลาะตลาดเทื่อแม่
โอเคโอเคไม่เป็นไรโอเคทำรายการก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกัน
ครับคุยกับ
บอกน้องหลังไมค์เด้อเมื่อคืนแม่เพิ่งกลับมาแม่เพิ่งกลับมาจากมาเลเนี่ย
ครับคุยกับน้องน้องยัวไปก่อนก็ได้แม่ เดี๋ยวลูกทำรายการก่อน
โอเค
ครับ
นะเรียบร้อยเรียบร้อยนะห้ามไปเล่นติ๊กต็อกเยอะ
<laughs> เอามาเฮาจิต่อไฟให้เด้อ
อืม
ต่อไฟให้
ไปต่อ ใส่
บ่เฮาจิแปลงอยู่นี่ก่อนแล้วก็ทางนั้นค่อยเอื้อยค่อยเอาไปเสียบตามหลัง อันนี้เฮาจิต่อใส่ดอกไฟให้
อืม
นะใส่ดอกไฟเอา นี่ จีป่ะ
ต่อเราจะ เดี๋ยวไปให้เรื่องลงเลยเถอะ
อึ๊บ ไอ้ชั่ว บ่มาพี่ก่อนก็ได้บ่เป็นหยัง
แม่ไอ้
อ่ะ
ต่อไอ้เฮือนไอ้อยู่นี่ไอ้มาอยู่อยู่
เอ่อบ่เป็นหยังเฮาจิเฮาจิต่อใส่ดอกไฟป้าแล้วก็ถ้าอายเจ้ามาค่อยเนงไปแน่ นะ เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาต่อไฟให้เพิ่นก่อนเนาะ อึ๊บ ตามเกินไปบ่เนาะเพราะว่ามันเป็นดินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขออนุญาตเด้อ อ่า โอเค เอาไปช่วยน้องจี้โต้ให้แล้วก็ อันสายไปทางนั้นป้าอายอายของเอื่อยมาแล้วค่อยเอาไปนะ
อืม
เอาที่อันใส่ดอกไฟป้าไว้
อืม
เนาะ <laughs> มีตะกี้เด้อ มีแซม มีแซมมามาตัดเครื่อง
รัสเซีย
โดย เพราะว่าเขาจิตต่อใส่ดอกไฟไว้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอ่อขออนุญาตเด้อพ่อแม่พี่น้อง
那你不理的到的，你他了，这样那报告了呀。
เจ็ดสิบเมตรพ่อแม่พี่น้องก่อนหนึ่งนี่น่าจะฮอดอยู่นะ เงินเพิ่นก็อยู่รูมหันซื่อๆ โอเค เดี๋ยวจะสอดสายไฟก่อนเนาะ ไอ้ชัว จับดึงไปบ่ ดึงไปเลย ไอ้ชัวที่ใส่บนไหนดอกไฟน่ะ ใส่บนไหนใส่บนหันน่ะ ใส่บนหันตีดอกไฟน่ะ ดอกไฟใส่หันบ่ ฮะ ดอกไฟจี้หอยอยู่บนใด บ่ว่าสิหอยใส่ใส่ดอกไฟ สิหอยใส่นี่บ่
เออเจ๊ก็จอดตื้อ
Ừ.
Tôi mới chơi thao nữa.
ใช้นี่เนาะ
Ừ,
อืมใช้นี่แล้วก็เคาะนี่
Ủa, giờ lo giờ lo anh chị tôi chơi thao vậy.
nó
โอเคเนาะ
Tôi chỉ bỏ ra, tôi chỉ bỏ ra cho phải tự
là chắc đâu ừ.
โอเคอ่า
Tôi ba giờ mấy cái gì ba cái đó nó là có cả to là là
เดี๋ยว แปลง สายไฟให้ เพิ่นก่อน พี่ชัวพี่ชัว
hả
มีกับไฟบ่
mà thì nó
กับไฟ
ừ mi
บ่ว่ากับไฟบ่มี
Mì à?
เอาดังไฟเฮ็ดแนวใด ซั่น
đưa lại
Ờ, mì à?
<laughs>
ừ chúng nó ta
Cái này thôi.
ta ta ừ
Một mì à, một mì nè.
ừ
บ่มีแล้ว
ừ
เราอยากได้กับไฟมารุ่นนี้เนาะแต่บ่เป็นหยังเราใส่ตัวนี้ก็ได้เนาะ
tôi là thôi
นี่ดอกไฟเราใส่เป็นดอกไฟตัวนี้เนาะหุ่งดีขนาดดอกไฟอันนี้
Em đang là bài nó nó mình sẽ hết bài anh là ôn đó nó. Nó nó nó. Anh là ôn. Rồiฉันรู้แล้วเลยเจ๊ Nó ra đua à?
ป่ะ
Phải.
เสียบเข้าไป มือสมัครเล่นพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าเฮาก็ต่อตลอดอยู่เฮือนเฮาเนาะ
Hiểu được, với cái đó hiểu được các tính phải không ạ. Về đó, đó các tính không là các cái sao tao mấy cái tính sao tao không ạ.
ไขควงเฮา นี่ซื้อมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ
อืม
Che che, nó chỉ tự sư sư nè.
À, tao có thể giúp chị tao. Nó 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 mà. Ai có thể có thể nó có luôn. Có thể chị tao.
ไอ้ชั่วเขาเจ้าก็ให้เอื้อยต่อที่ไฟน่ะ
Ừ, có tôi phải
เขาเขาเจ้าก็ให้ต่อที่ต่อได้ที่
tôi ừ tôi ai như nè,
เอาต่อ น้ำอายที่
mua vô là vôเขาไปให้ดิ
เขาไปให้อ่ะ
อืมเขาไปไปให้มันในห้องไป
แต่ว่าเขาให้ต่ออยู่เนาะ
อืมเข้ามาไปไป
ต่อได้เนาะ
อืมมาก็ต่อไป
ถามเขาแล้วที่
อืมมาไปท่ามาได้ท่า
ไม่ได้ถาม
อืม
เอาแต่ว่าให้ต่ออยู่เนาะเป็นอายแล้วเนาะ
อืม
อายแท้ๆเนี่ย
อืม
เป็นอายเนาะ
ไปที่เท่อืม
อ๋อได้อยู่ซั่นเฮาจีแลนสายวางไว้แล้วก็เอื้อยก็ไปเสียบน้ำเพิ่นนะ
อืม
นี่ต่อเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ปึ๊บเอาตัวนี้มา อ่านี่
ตอนนี้ไปชีละ ตอนนี้เราฉีดเป็นเพื่อถึงไม่
โอเคแน่ <laughs>
你拿镜头对你拿。
เอาไปจับ เอาจะยืนไปเลยเข้าไปได้เลย
เนี่ย
เกี่ยวฮอบนึงไอ้ชั่ว
mua 我不恐惧，怎么样？老说的到了。
ขอดใส่แบบนี้ อ่า สำเนียงได้เนาะ
Ừ đây.
ได้เนาะ
Ừ.
อืม เสียงว่าสบายดี
สบายดี
อืม ยายว่าสบายดี
สบายดี
ลีว่าสบายดี ไอ้ชั่วเครื่องนี่เมียนดีเดียวนะ
Ừ.
เมียนเป็นระเบียบเรียบร้อย นะบ่ต้องป้าจะนี่นะ
Ờ ờ. Ờ muốn đây hả?
อ่า
Ờ.
แล้วก็เนี่ย
Ừ.
เอาไม้นะ เอาไม้มากายนี่แล้วก็เอานั่นเกาะเครื่อง
Ừ.
เข้าใจบ่
Khó à.
ยั่วน้องเข้าใจบ่
เข้าใจ
แปลให้นะ
ได้
ใส่เป็นไม้ ไม้บงอะนะ
ได้
มากายแล้วก็เอาเครื่องเกาะใส่ บ่ต้องทิ่มปลาไว้จะนี่นะ
Ừ.
นะ
Ừ ừ.
ได้
<laughs> สำนี่เนาะดอกไฟเนาะ
Ừ.
โอเคแล้วก็ติดต่อทางนี้ให้ ยัง เราต้องต่อนะ ต่อปลั๊กเสียบใส่เนาะไอ้ชัวเนาะ ต่อปลั๊กเสียบตัวนี้ใส่อีก โอ้ย อันนี้นะ เอาไปทางนั้นไปบนนุ่งส่ง
À.
อะไรนะ
<laughs> บนนุ่งส่งไปอยู่พุ่นไปไปอยู่ในพุ่นไป ไปเต็มไปเต็ม ไปเต็ม
นี่เนาะ
ยั่วยั่วเอาน้องไปนะ บนนุ่งส่ง <laughs> เอ้ย คนบนนุ่งส่งเขาไหว้เขากล้อง <laughs> กาตอนนี้เขาก็จะมาต่อส่วนนี้เป็นปลั๊กเสียบเนาะ
À, muốn nó tên của nên nhớ cái luôn nhớ cái luôn rồi
โอเค
Rồi ở bên mình ra chuyện lấy nó
nó. Tâm rồi là đi chiếu. Nó nó rồi nó sao lại yên cái đâu. Ừ.
À, cái gì hả?
Nó tâm rồi là cái này. Chú của nó nó lại muaอยู่นะเออก็จะปล่อย
เดี๋ยวต่อปลาไว้ให้ไอชัวเนาะ
Loạn ta
แล้วก็ไอชัวก็
Có chứ
ตอนแรกมาไอชัวก็ไปเสียบน้ำเฮือนเพิ่น
กระเป๋ากระเป๋าสั่น
ใส่ดอกไฟดอกเดียวแต่แห้งแล้ว เงินเพิ่นน่ะ ถ้าดีแท้นี่มีใส่เฮือนครัวแด่ดอกหนึ่งดีที่สุด ไอ้สัวจะได้สบายแล้ววันนี้มีฟืนมีไฟไว้ใช้ โอเคนี่ ต่อได้อันหนึ่งละ ป้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยช่วงนี้นี่ฝนดีดีอยู่ทางประเทศลาวเนาะ แบบฝนเกือบทุกมื้อเลย หนทางแถวมาก็โอ้โถๆๆๆฝนตกนี่ก็มาบ่ได้แท้ๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถือว่าหนักหนาหนักหนาสมควรเลยฝน
你这我啥嘛没了，你摸。
หนทางก็ คือดังที่เราได้ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันหลายๆคลิปเนาะ
我到这边了，好中国到了嘛，
มัน
我这个嘎子我这个摸啊，我说我他头儿知道我来没叫把叫把你啊一叫nó
เป็นทางแบบทะลุอะนะ แบบมันบ่มีหินมันมีแต่ดินล้วนๆเนาะ
他让的，等着这我一摸多，
เฮ็ดให้หนทางมื่น
一摸他一路干了嘛的呃，没来推，嘛这个我看侬他来推多嘛，嘛我背这里包嘛，他来推嘛包我空，我们就记得搞开了包，他家多，你在找他多，他来包开有。
Lỡ chạy vào luôn nào.
了这个路。
Có.
นู้นเลยต้องโซ่ไปคนเตะ
โอเค
nó có mở rồi.
ใส่น็อตเอาไปทางใดแล้ว
Nó để để ya,
โอ้
nó nhớ hỏi cho thế à, để ya thì mình mình có ít đây, cái lúc thì có đây này, ít cho, cái lúc ta có bị đây. Ờ, 我我来我不来啊，
拜拜姐。
โอเคสำเร็จเนาะ
我来我。
ไปชัว
นะ
แล้วแล้วเด้อ นี่อันนี้ก็ต่อแล้ว
อืม
มีแต่ว่ามือแรงมา
เออเมื่อไรแล้วเข้ามามาไปให้
เออเออเข้ามาแล้วก็ไป
อืม
สำเร็จ เสียบก็หุ้งแล้วแหละบัดนี้นะ นี่ ทางในนี่ก็ เอาก็เอามาเป็นทีเรียบร้อยแล้วเนาะ อ่า พุ่นเตียงนอนแต่ละคน <laughs> อันนี้ก็เฮ็ดเตียงบ่แม่นร่วงเดียวกันเนาะ
อืม
เออเก็บเมียนแบบนี้แหละ ป้าพุ่นนี่ อันนี้ส้มการ์ตูนเอาแท้ว่า ค่ะอะ <laughs> อืม แล้วเนาะไอ้ส่วนเนาะ
อืม
ตอกไฟโอเคแล้วเนาะ
เออโอเคอ่ะ
อ่า
โว้ยเอ้ย
<laughs> ยัวยัวสบายดี
สวัสดี
โดยโดย ยวนยวนนอนบ่ได้
นอน
เอามันนี่อ่าเอาผ้าปูปูเด้อ ผ้าปูเด้
มีอ่ะ
บ่มีเอาก็เดี๋ยวซื้อมา ซื้อมาเท่าแล้วสองอันมานะ อืม ไปชัวเขาซื้อมาเท่าแล้วสองอันติ
เออครับเอ้ยเอ้ยค่อยก็ฮักเออ
อืมอ่าแล้วค่อยให้นะ
ไม่นึงอะไรฮะนะ
เท่าแล้วสองอันเท่านี้สองอันมานะเป็นสี่อัน
อืมอืม
อืมเอื้อยกับปูของเอื้อยแด้ของลูกแด้
อืม
แล้วก็ค่อยมาให้ยัวตื้ม
อืม
อ่าถ้าบ่พอก็ค่อยซื้อเอามาเนอะ
อืม
เนอะยัวนะ <laughs> ตอนนี้ก็เฮาต่อไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละ เสียบน่าจะหุงอยู่ถ้าว่าบ่หุงก็โทรหาเฮานะ เพราะว่า เจ้าของอันบ่อนเฮาจะจะเสียบันเพิ่นบ่อยู่เนาะ เพิ่นไปให้ มีแต่ว่า
เอาชื่อ
เสียไฟก็ท้ายเดือนมาก็ได้เสียเงินนำเพิ่นเนาะ
อืม
อืม ก็บ่เสียหลายติดอกไฟอันเดียว
อืม
บ่แพงดอกเนาะ
อืมบ่แพง
อืม
ปังกะให้น่าดู
โอเคสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยบัดนี้นะ อ่า เนาะกะ แนวนี้พ่อแม่พี่น้องสำหรับ คลิปนี้เนาะเฮามาต่อไฟให้กับเอื้อยเอื้อยชัวเนาะ เพราะว่านี่เฮาต้องได้ อ่าต่อป้าไว้นี่แล้วเฮาจะเอาสายไฟหั้นไปต่อกับเฮือนเพิ่นอยู่นี่เนาะ ตอนนี้อั่นเจ้าของเฮือนเพิ่นบ่อยู่เจ้าของเฮือนเพิ่นนั่นไปไร่หั้นน่ะ เนาะบ่อยู่เฮาก็เลยว่า อ่าต่อป้าไว้ให้ชัวให้ชัวแรงมาให้ชัวก็ดึงมาแล้วก็มาเสียบนำเพิ่นเนาะก็โอเคเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้เฮาก็ อ่าต้องขอขอบคุณขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมขอให้ทุกคนจงอยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีชัยเนาะร่ำรวยสุขภาพร่ำรวยเงินทองถ้าหากว่าท่านใดได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อ่าเบิ่งโฆษณาเพื่อเป็นการ support ช่องของเฮาให้มีรายได้เนาะสำหรับคลิปนี้เฮาขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะสบายดี